อ้าววันนี้เรามาเติมสต็อกกันให้เพื่อนๆดูนะครับนะเราอยู่กันที่ขงเบ้งกู๊ดคาร์รามอินทราเก้าสิบนะครับก็วันนี้ก็มาพบกับทีมโฟคิงนะจำง่ายๆสองคำนะครับทีมโฟคิงเดี๋ยวเราจะมาแนะนำสามรุ่นนะในค่ายแบรนด์ดังนะครับ ในตระกูลของ Honda นะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคันแรกนะครับคันนี้อ่ะจะเป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo S Plus นะครับนะคันนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะ ถ้างวดผ่อนก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับเพื่อนๆไฟหน้านะครับผมอย่างสวยสดงดงามเลยนะ อ่ะ จะเป็นไฟหน้าแบบ โปรเจคเตอร์เลนนะ ที่พุ่งลำแสงออกไปเป็นลำแสงตรงไปเลยนะครับขับตอนกลางค่ำกลางคืนปลอดภัยหายห่วงนะครับแล้วก็ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานด้วยนี่ยางคือแบบหนามากเลยนะ อ่ายางแบบหนาๆรถสภาพเดิมๆไม่มีการดัดแปลงนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึง คันนี้นะภายในนะ จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าสีดำทั้งคันเลยนะคุมโทนดำดีกว่าเรียกง่ายๆเลยนะพวงมาลัยมัลตินะครับควบคุมในส่วนของวิทยุนะฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งฝั่งซ้ายนะอ่า แอร์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะคันนี้น่าใช้มากๆซึ่งใหม่มากๆนะครับแล้วใหม่แค่หลักหมื่นเอง นะเหมาะกับกลุ่มที่แบบ ทำงานไปได้สักระยะหนึ่งนะครับเหมาะกับกลุ่มวัยรุ่นนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถทุกคันครับใช้ได้กับทุก ทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วนะครับและคันนี้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนิดนึงดีกว่า อ่ะ นี่ ด้านท้ายของเขานะครับจะบอกว่าน็อตทุกตัวนี้ไม่มีขยับเลยนะห้องเก็บของก็กว้าง เบาะสามารถพับได้นะครับแล้วมีทริคอีกนิดนึงนะเดี๋ยวให้ไปดูเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคันนี้ นะมา คันนี้นะเพื่อนๆถ้าเป็น Honda รุ่นนี้นะสามารถยกเบาะแบบนี้ได้ ยกขึ้นมาแบบนี้นะ เพื่อที่เราจะใช้พื้นที่ด้านนี้นะครับแล้วก็พับลง เนี่ยพับแบบนี้เขาก็จะอยู่เลย สามารถที่จะวางของเพิ่มเติมได้ทำได้ทั้งสองฝั่งนะ อ่าในตัว Honda อ่าตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับก็วางแบบปกติอย่างนี้เลย นะซึ่งคันนี้น่าสนใจตรงไหนรู้ไหม เพราะว่าเขาคุมโทนสีดำ ภายนอกดำภายในดำทำให้เรารู้สึกไม่เบื่อง่ายนะครับพวกสปอยเลอร์เอยอะไรเอยก็คือมีมาให้ครบหมดแหละไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับน่าใช้มากๆนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo S พัทนะเพื่อนๆปี สองพันยี่สิบสอง ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับอ่ะฝากกันไว้อันเดี๋ยวมาดูคันที่สอง คันนี้โดยทั่วไปก็จะเรียกเป็นรถครอบครัวเนาะแต่จริงๆของเขาก็คือจะเป็นรถสไตล์ crossover นะครับ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบหก ผ่อนก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ถ้าเพื่อนๆ มีเครดิตนะมีเครดิตก็จะสามารถเล่นดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะดอกเบี้ยพิเศษจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเริ่มต้นนะเพื่อนๆผ่อนก็ตั้งแต่สี่ปี สี่ปีห้าปีหกปีก็เรทดอกเบี้ยก็เป็นขั้นขั้นไปนะครับผมอ่านมามาดู ไฟหน้าของเขานะครับดีไซน์ของเขาก็คือโฉบเฉี่ยวอยู่แล้วนะไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไปนะครับในตระกูลของ crossover นะ รองรับอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คนกำลังดีนะครับไม่แออัดไม่แน่นกันเกินไปนะไฟหน้าจะเป็นแบบ projector lens นะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะจ๊ะแล้วก็นี่ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะเอามาให้ครบจบเลยนะครับอ่า ส่วนล้อก็ยังเป็นล้อเดิมเพราะของเราบอกแล้วว่าเราขายรถ บ้านแบบเดิมๆนะ เห็นไหมล้อเดิมนะครับผมนะไฟลงไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็มีมาให้ เข้าออกก็ง่ายๆสะดวกสบายนะเอากุญแจใส่กระเป๋าไว้นะครับแล้วก็กดปุ่มนี้เลยก็คือเป็นกุญแจ keyless นะ ภายในคันนี้สวยมาก นะภายในคันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะเป็นเบาะพรีเมียมจาก Honda เลยนะไม่ได้มีการดัดแปลงหรือมาห่อหุ้มใหม่นะครับพวงมาลัย multi ทั้งสองฝั่งนะ มีแพท paddle shift มาให้ด้วยนะครับควบคุมในส่วนของ เกียร์นะจอเดิมโรงงานครับเชื่อมต่อ CarPlay ได้ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ ซี วี ที เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้ครบแล้วนะครับ ซึ่ง ถามว่า น่าใช้ไหมน่าใช้มากและดีไซน์คือเก๋มากนะนี่กว้างสะอาดนี่คือรถเข้าใหม่ที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยล่ะ แต่เราเอามาแนะนำให้เพื่อนๆดูกันนะครับเนาะอ่ะ มาดูด้านท้ายกันนิดนึง อ่ะ จะเป็นประตูกรไฟฟ้านะครับนี่ กว้างมาก ขนกระเป๋าเดินทางนะขนาดสิบโล ไม่เกินสิบห้าโลนะ ได้ประมาณสองใบกำลังดีนะครับถ้าเป็นใบย่อมๆหน่อยก็จะอยู่ปกประมาณรวมๆกันนะไม่เกินสี่ใบกำลังดีนะ เบาะแถวที่สองนะครับพับราบไปได้เช่นกันนะ เห็นแบบนี้จุมากๆเลยนะ อ่ะต่อไป คันนี้ก็น่าใช้นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งเป็นรถครอบครัวขนาดไซส์กลางนะไซส์กลางเหมาะ เหมาะกับ ครอบครัวที่ สี่ถึงห้า คนเหมือนกันนะ แต่จริงๆแล้วเขานั่งได้ถึง เจ็ด ที่นั่งนะครับนะคันนี้อะมาดูด้านท้ายกันก่อนเลยดีกว่า ชมกันปะนะ ค่อนข้างที่จะใหม่และสะอาดมาก ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะ เบาะพับได้ทุกตอนอ่ะนะครับเบาะพับได้ทุกตอนแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับคันนี้จะเป็น Honda บี อาร์ วี นะ หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงประมาณ เจ็ดพัน กลางๆนะ เจ็ดพัน กลางๆ เพื่อนๆก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันนิดนึงนะ ให้ดูรอบๆนิดนึง เป็นสีแดงที่สวยมากนะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วด้านในของเขานะครับ ก็ได้มาจอทัชสกรีนนะเพื่อนๆ สวยมากนะครับคันนี้อ่ะนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ ติดต่อเข้ามาหาทีมงาน โฟร์คิง นะครับ ที่โขงเบ้งกู๊ดคาร์สองรามอินทราเก้าสิบ ติดขัดปัญหาสามารถทักเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะครับ อยากดูคันไหนรุ่นไหนมีมีงบเท่าไหร่นะทักกันเข้ามา วันนี้ บ๊ายบาย